มาดูสเปค Vios TRD Sportivo คันนี้นะครับ กระจังหน้านะครับแบบโครเมียมนะครับ ให้ความโฉบเฉี่ยวมาก ไฟหน้าแบบฮาโลเจนครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ เอกลักษณ์เฉพาะ TRD Sportivo ด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านท้าย กันชนท้ายมาพร้อมเซ็นเซอร์แบบ 2 จุดช่วยถอย พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ที่สปอยเลอร์หลังทรงสปอร์ต มาดูในส่วนของไฟท้ายแบบขั้นบันได ไฟทับทิม มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยขอบ 15 นิ้ว ยาง 185 60 R15 ลายแบบ TRD Sport ดูภายในนะครับ เบาะหนังดำด้ายแดง ทรงสปอร์ต มีโลโก้ TRD Sportivo มาพร้อมกับหัวเกียร์แบบสปอร์ต ครอบคันเกียร์ Kevlar คอนโซลกลางเป็น Kevlar มาพร้อมกับจอ DVD 2 ดินแบบระบบเสียง Dolby Digital สามารถเล่น USB BLUETOOTH มีกล้องมองหลังและ DVD ได้ พวงมาลัยแบบสปอร์ต มาพร้อมแผงประตูดำตัดแดง ลาย Kevlar มาในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ขุมพลัง 1NZ ของเต้าโตโยต้านะครับ เป็นระบบ VVTi เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับ แรงม้าใส่มาที่ 109 แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ 4 สปีดแบบ Torque Converter นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ สเปคของเจ้า Toyota TRD Sportivo คันนี้ครับ